เอาละครับล่าสุดครับสาวไทยพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในการแข่งขันนัดแรกในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกครับล่าสุดโค้ชออสเปิดเผยอ่านเกมคู่แข่งมาแล้วดูแบบชนิดที่ว่าเกมแรกประเดิมสนามสะใจแฟนวอลเลย์บอลแน่นอนที่สำคัญเน้นเกมเสิร์ฟเป็นพิเศษเน้นบอลโครงสร้างและสำหรับวันนี้ฮึกเหิมสุดๆแล้วครับสำหรับโปรแกรมเดือดในช่วงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับ
วันนี้เราก็ฝึกซ้อมการเสิร์ฟกันค่อนข้างจะเป็นไปค่อนข้างจะดีนะครับก็คงจะ วางแผนในเรื่องของเกมเสิร์ฟให้ดีแล้วก็เรื่องของโครงสร้างในการเล่นนะครับ เเรา ดูในเรื่องของ ศักยภาพขีดความสามารถนะครับของนักกีฬาทุกคนในแต่ละตำแหน่งนะซึ่งณตอนนี้เราเลือกตัดสินใจแล้วนะทีมสตาฟโค้ชเราเลือก เซตเตอร์สองคนนะครับลิเบโร่สอง
ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับในการเจอกับทีมชาติอียิปต์ครับวันนี้ต้องบอกว่ามีการฝึกซ้อมยืดเส้นยืดสายนะครับแล้วก็มีการทำบอลโครงสร้างเน้นลูกเสิร์ฟเป็นพิเศษที่สำคัญครับตัวผู้เล่นของเราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับจากการอัปเดตล่าสุดของโค้ชออสนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยสภาพร่างกายเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างแน่นอนล่ะครับสาวไทยในช่วงหลังๆมาต้องเน้นในเกมเสิร์ฟนะคือถ้าหากว่าเราเสิร์ฟไปแล้วคู่ต่อสู้สามารถ attack กลับคืนมาได้เนี่ยจะเป็นปัญหาล่ะครับแต่ว่าครั้งนี้โค้ชออสบอกมาเลยนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มมาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเกมแรกเนี่ยการเสิร์ฟของเราจะมีอันตรายกับคู่แข่งมากขนาดไหนแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าหากว่าไปกดดันมากๆในเกมเสิร์ฟเนี่ยผมก็เกรงว่ามันจะมีความผิดพลาดพอสมควรนะครับถ้าหากว่าจากปกติแล้วเสิร์ฟสบายๆอย่างเงี้ยถ้าเรามากดดันตัวเองจะข้ามไหมจะแรงไหมเขาจะรับได้หรือเปล่ากลับกลายเป็นไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะเสียวๆอันนะแต่ไม่เป็นไรครับนักกีฬาของเราเนี่ยมืออาชีพสุดๆนะครับก็คงจะต้องให้กำลังใจกันในทุกเพลย์เขาบอกว่าเต็มที่จัดมาดีแล้วก็ต้องว่ากันตามนั้นเดี๋ยวมาพิสูจน์กันวันแข่งนะครับขณะที่หัวเสาเนี่ยที่เราเห็นกันมาเนี่ยนะครับไม่มีพี่ดาวนะเออแต่ว่ามาร่วมซ้อมด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับว่านักกีฬาของเราทุกคนหัวเสาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัชราพรคงยศเดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศศิภาพรยูฟ่าเงี้ยครับแล้วก็เป็นทางด้านของชัชชุออนโมกศรี เนี่ยคือมาพร้อมกันทุกคนนะครับตัวเซตระดับโลก World Class นะครับอย่างพรพันธ์เกิดปราดอย่างเงี้ยก็ต้องบอกนะครับว่านักกีฬาของเราตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับสำหรับการฝึกซ้อมก็เน้นไปที่เกมเสิร์ฟครับเอาขอให้แบบเกมเสิร์ฟดีๆมาเถอะครับจะทำให้อีกหลายอย่างของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วโค้ชออสก็เน้นบอลโครงสร้างแหละครับเดี๋ยวดูครับศศิภาพรโดดตบไปดีดีลูกนิกนะครับซ้อมมาโค้ชออสก็เน้นนะครับเป็นพิเศษเลยบอกว่าอ่านเกมมาแล้วว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมีดีตรงจุดไหนบ้างการทำขึ้นหัวเสาตัวตบของเขาเป็นยังไงก็คือเรียกได้ว่าทำกันบ้านมานะครับพอสมควรเลยทั้งเบอร์สี่แล้วก็เบอร์หกของอียิปต์เนี่ยเป็นตัวอันตรายที่โค้ชออสบอกนะครับเดี๋ยวดูโมเมเสิร์ฟตรงนี้หน่อยนะฮะทุกท่านจะได้มีความมั่นใจคือเสิร์ฟกันไปเลยเอาให้มันเต็มที่นะครับแล้วก็ยังมีพี่ๆนะครับเจ็ดเซียนออนุมาเนี่ยมาช่วยติวเข้มนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าทีเด็ดนะครับแล้วก็ความมั่นอกมั่นใจน่าจะเก็บกันมาได้อย่างเต็มรูปแบบจริงๆนะครับพิมพิชยาก๊กรัมครับนี่คือความหวังสูงสุดของเรานะครับในการทำแต้มก็ขอให้ได้เล่นให้เข้าขากันกับพรพันธ์มากที่สุดแล้วกันนะเออนอกจากควีนบีมแล้วเนี่ยทุกคนก็สำคัญเช่นเดียวกันในการสลับตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเม middle block ทัดดาวหัตถยาล้วนแล้วแต่มาในชุดนี้ สิบสี่ รายชื่อผู้เล่นคนสุดท้ายแล้วครับนี่คือภาพบรรยากาศจริงๆที่เพิ่งซ้อมกันเสร็จเลยเนี่ยนะครับก่อนที่เย็นนี้เขาจะพักแล้วก็วันรุ่งขึ้นจะมีซ้อมเบาๆแล้วก็แข่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์โค้ชออสกันเลยดีกว่าครับ
ครับวันนี้ก็เช็คสภาพความพร้อมของทีมนักกีฬาส่วนใหญ่ก็ร่างกายก็ฟื้นฟูดีขึ้นนะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนะครับ ในการฝึกซ้อมวันนี้ก็ทุกคนก็เข้าระบบในการฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบนะครับก็วันนี้ในการฝึกซ้อมเราก็ ทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ทำ skill ที่สำคัญการเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วก็เรื่องของระบบการเล่นนะครับความ ความ คุ้นเคยในการเล่นที่จะเล่นกันอย่างเป็นระบบให้เข้าขากันนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้เตรียมตัวที่จะฝึกซ้อมเตรียมแข่งกับอียิปต์แล้วก็สวีเดนนะครับ ทุกคนก็ มีผลการฝึกซ้อมค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงบ่ายนี้เราจะ recovery เราจะพักฟื้นพักผ่อนกันก็มีทำกายภาพกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะซ้อมกันอีกหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะแข่งกับอียิปต์ในในวันพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่าทุกคนก็เต็มที่กันทุกคนนะครับ
ค่ะกับอียิปต์เป็นทีมที่เราไม่ไม่แทบไม่เคยเจอเลยเราต้องโฟกัสที่ตรงไหนคะใน
ครับครับ ก็ สำหรับทีมที่ไม่เคยเจอกันเลยเนี่ยอันแรกเราก็ต้องดูที่ระบบการเล่นของเราก่อนนะเราต้องวางระบบการเล่นของการเล่นของเราให้มัน ชัดเจนในเรื่องของโครงสร้างนะครับแล้วก็ ตัวผู้เล่นของอียิปต์เนี่ยก็มีตัวผู้เล่นสำคัญแล้วก็มี outside hitter ก็หมายเลขสี่เป็นผู้เล่นที่ตบหนักมีประสบการณ์ ผู้เล่นหมายเลขหกก็เป็นคนที่ตบดีเป็นตำแหน่ง opposite นะครับเราก็ ทำการศึกษาเขามาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งเราจะต้องโฟกัสในเรื่องของการทำ break point ให้ดีโดยเฉพาะการเสิร์ฟนะครับวันนี้เราก็ฝึกซ้อมการเสิร์ฟกันค่อนข้างจะเป็นไปค่อนข้างจะดีนะครับก็คงจะ วางแผนในเรื่องของเกมเสิร์ฟให้ดีแล้วก็เรื่องของโครงสร้างในการเล่นนะครับ
คำถามสุดท้ายค่ะ พูดถึง สิบสี่ ผู้เล่นโค้ชประเมินหรือว่า concern ในเรื่องอะไรบ้างคะ
เรา ดูในเรื่องของ ศักยภาพขีดความสามารถนะครับของนักกีฬาทุกคนในแต่ละตำแหน่งนะซึ่งณตอนนี้เราเลือกตัดสินใจแล้วนะทีมสตาฟโค้ชเราเลือก เซตเตอร์สองคนนะครับลิเบโร่สองคนนะครับแล้วก็ middle block สามคนนะครับแล้วก็ opposite สองคนแล้วก็เป็น outside hitter ห้าคนซึ่ง ใน outside hitter ห้าคนเนี่ยเราเตรียมระบบเพื่อที่จะ ดูในเรื่องของเกมรับให้มันชัดเจนเพราะว่าทีม ทุกทีมเนี่ยมีการรุกที่ค่อนข้างจะหนักแน่นเราต้องมีเกมรับที่ดีเพราะว่าการสกัดกั้นของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็น monster block มากนะครับเราต้องเตรียมตัววางแผนในเรื่องของเกมรับเกมรับแล้วก็ dig attack นะครับ
ทิ้งท้ายถึงแฟนๆถึงแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและก็เชียร์พวกเรามาโดยตลอดนะครับเราก็ปีนี้นะเป็นปีที่สำคัญสำหรับพวกเรานะทั้งสมาคมเองนะครับแล้วก็ตัวทีมตัวนักกีฬาเองทุกคนเราก็ตระหนักดีว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยเป็นการแข่งขันครั้งแรกของพวกเราและเราเป็นเจ้าภาพนะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รัฐบาลก็ให้การสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ผู้ให้การสนับสนุนของเราทั้งเอกชนแล้วก็ภาครัฐวิสาหกิจหลายฝ่ายนะครับก็ให้การสนับสนุนในการแข่งขันในครั้งนี้อย่างดีรวมทั้งแฟนๆกีฬาแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยก็ได้เป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราเต็มที่กันทุกคนนะครับแล้วจะพยายามที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันกีฬาในฐานะ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับเราจะสู้ๆกันเต็มที่ทุกคนครับก็ฝากทุกคนติดตามชมและเชียร์นะครับมาชมกันที่สนามแล้วก็ติดตามเชียร์ทาง พี พี ที วี ต่อไปนะครับ
ของทีมเรานะคะ
ค่ะก็หนูมองว่าตอนนี้ทีมก็มีความพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ได้น้องเข้ามาเสริมอีกสองคนใช่ไหมคะเราก็เราก็เตรียมกันตั้งแต่หลังจากซีวีลีกที่เวียดนามค่ะ เรากลับมาเราก็ทำร่างกายเตรียมความพร้อมแล้วก็ rehab ทุกอย่างหนูมองว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะออกไปสู้แล้วค่ะ
อ่าพูดถึงเกมที่จะเจอกับอียิปต์ค่ะ
ค่ะเกมที่จะเจอกับอียิปต์เป็นเกมที่ เรายัง ยังไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่า control ทีมตัวเองให้ได้ดีที่สุด เราต้องทำ รูปแบบเกมของเราให้ดีค่ะ เพื่อที่จะไปสู้กับเขา เพราะว่าเขาเป็นเป็นทีมใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนุกเหมือนกันค่ะ
ฝากถึงแฟนๆนิดนึงลืมไป
ค่ะก็พรุ่งนี้แล้วนะคะแมตช์แมตช์แรกของ World Championship ค่ะ ไทยเจออียิปต์สองทุ่มครึ่งค่ะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ พวกเราจะทำอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ